เรียกสัญญาณนะคะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะเก่งมาก เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะ ไหวเนาะอันนี้ตัดต่อค่ะ อันนี้ใส่จิวนะคะ ดันจิวหน้าหนึ่งสองสาม ยิ้มค่ะเดี๋ยวหมุนหูจิวข้างหลังก็เสร็จค่ะ
มีอาการหน้ามืดตามัวจะเป็นลมไหมคะ คนถ่ายโอเคนะคะ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนโดนเจาะไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่แต่คนถ่ายจะเป็น <laughs> โอเคค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูกระจก